สวัสดีครับสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับ23 กรกฎาคมกับผมโค้ชแอ็คนะครับอัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลกันนะครับลิเวอร์พูลนะครับกำลังไตร่ตรองขั้นสุดท้ายในดีลของฮโลเช็กนะครับมีสื่อเจ้าหนึ่งเขารายงานอนาคตของเฮนโดนะครับมีนักข่าวดังออกมาตอบด้วยแล้วก็จ่อซิวเด็กเทพนิวคาสเซิลนะครับแล้วก็ความพร้อมก่อนเกมเจอกับไมนซ์มาติดตามกันได้ในวันนี้นะครับก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับบอกต่อคาเฟ่นะครับใครที่สนใจทำธุรกิจนะครับบอกต่อคาเฟ่เป็นแฟรนไชส์ร้านชานมไข่มุกพรีเมียมมินิมอลนะครับเปิดบริการมากว่า 7 ปีแล้ว แล้วก็เปิดแฟรนไชส์มา 11 เดือนมีกว่า 20 สาขา ระยะเวลาเนี่ยคืนทุนสั้นๆครับ 3-4 เดือนเท่านั้นนะครับ แพ็กเกจเริ่มต้น 39,000 บาท ไปจนถึง 89,000 บาทเท่านั้นนะครับ สอนครบสูตรพร้อมขายนะครับ ใครที่สนใจไปที่แฟนเพจ Facebook ของบอกต่อคาเฟ่ inbox ไปสอบถามเจ้าของเพจได้เลยนะฮะ เป็นแฟนหงส์ด้วยนะ แล้วก็ รวมไปถึงในแอดไลน์ในเบอร์โทรที่เห็นในภาพนี้ก็สามารถทักกันเข้าไปได้นะครับ มาเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะครับ มาดูโปรแกรมกันก่อนคืนนี้ลิเวอร์พูลเจอไมนซ์นะฮะตามเวลาอังกฤษเนี่ยคือ 5:15 ใช่ไหมแต่ถ้าบวกเวลาเป็นเวลาไทยเข้าไปบวกไปอีก 6 ชั่วโมงก็คือ 5:15 นาทีนะครับลิเวอร์พูลจะเจอกับไมนซ์ แต่อุ่นเครื่องกันที่ออสเตรียนี่แหละแต่ว่ารอบนี้เนี่ยจะมีแฟนบอลเข้าชมได้ด้วยนะถ้าจำไม่ผิดประมาณ 3,000 กว่าคนก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่คึกคักขึ้น นะครับ แล้วก็ถ่ายทอดสดครับเช่นเดิม LFC TV Go ครับก็ใครที่สมัครในแอปพลิเคชันก็โหลด LFC TV Go มาแล้วก็สมัครตามขั้นตอนหรือในเว็บไซต์ก็เนี่ยในเว็บไซต์ลิเวอร์พูลอย่างเป็นทางการเดี๋ยวเขาก็จะมีแปะลิงก์ตอนถ่ายทอดสดเอาไว้ให้อยู่แล้วนะครับก็ไปสมัครกันได้นะเหมือนมันจะมีโค้ดให้ดูฟรี1 เดือนด้วยนะลองหาดูครับผมก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะทีนี้เนี่ยมาดูคล็อปพูดถึงก่อนเกมเจอกับไมนซ์กันสักนิดนึงแล้วกันนะครับคล็อปแกก็ยิงมุกกันนะครับว่าขออย่างเดียวเลยในการเจอไมนซ์เนี่ยนะอย่าให้ไมนซ์ชนะเรา 4-0 ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวทีมเก่าของผมเนี่ยก็คือไมนซ์จะ ตกชั้นเหมือนในอดีตอะ ก็คือในอดีตที่ผ่านมาน่าจะมีการอุ่นเครื่องเจอกันเนี่ยแล้วไมนซ์ชนะลิเวอร์พูลสกอร์นี้ 4-0 แล้วก็ตกชั้น ไมนซ์ตกชั้นเนี่ยก็คือเขาไม่อยากให้ทีมเก่าเขาตกชั้นนั่นแหละนะครับแต่ที่แน่นอนก็คือเขากำลังจะได้ไปเจอกับไมนซ์ที่ตอนนี้กุนซือของไมนซ์คืออดีตนักเตะ อดีตลูกทีมของคล็อป <laughs> เหมือนลูกศิษย์อ่ะจะกำลังจะเจอกับลูกศิษย์นะครับแล้วก็เกมนี้สิ่งที่มันสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือการเล่น 45 นาที แบ่งเป็น 2 ชุดแล้วก็อาจจะเปลี่ยนแบบยกชุดเลยอะไรแบบเนี้ยนั่นแหละ ก็ยกระดับจากครั้งที่แล้วเกมที่แล้วเนี่ยเล่น 30 นาทีเกมนี้มาเล่นครึ่งละ 45 นาทีก็ ว่ากันไปนะครับก็ค่ำคืนนี้เดี๋ยวมารอดูกัน ในส่วนของ คีวินเคเลเฮอร์นะฮะนัดที่แล้วหลายคนก็สงสัยว่าทำไมไม่มีชื่อ นะครับในเกมที่เจอกับทั้งอินสตาบูกับ แล้วก็สตุตการ์ดไม่มีชื่อใช่ไหมเพราะว่าล่าสุดมีการเปิดเผยแล้วฮะเพราะว่าเขามีการเจ็บเล็กๆแบบมีความรู้สึกเจ็บเล็กๆที่บริเวณเข่าเล็กน้อยแต่ว่าหายแล้วคือมันเจ็บเล็กๆไงแป๊บเดียวหายเลยแล้วเขาก็ออกมาให้สัมภาษณ์ด้วยตัวเองเลยว่าในเกมที่เจอกับสตุตการ์ดเนี่ยเขาเนี่ยพร้อมลงเล่นดังนั้นเราน่าจะได้เห็น คีวินเคเลเฮอร์นะฮะลงเล่นในเกมเจอกับสตุตการ์ดนะครับ ส่วนดิโอโกโชต้าอย่างที่มาตามนัดเลยครับก็มารายงานเมื่อวันพุธแล้วก็วันพฤหัสบดีเนี่ยก็ได้เห็นเขาใส่ชุดซ้อม ออกมาแล้วก็ ร่วมแคมป์กับเพื่อนๆเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนแอนดี้โรเบิร์ตสันเนี่ยนะครับตามกำหนดครับคือวันนี้ครับวันศุกร์เขาจะเดินทางมาที่แคมป์ออสเตรียก่อน แต่ภาพเนี่ยน่าจะตามมาย้อนหลังอาจจะเป็นวันเสาร์ถึงจะได้เห็นอะไรแบบนี้ ก็แน่นอนก็กำลังทยอยกันกลับมานะครับนักเตะที่ไปเล่นทีมชาตินะ มาดูกันที่เรื่องราวของฮาวิเอเลียตกันบ้างดีกว่านะครับก็มาดูรายงานแล้วก็สกู๊ปชิ้นนี้นะครับจากนิวโจนส์นักข่าวสายหงแดงของเว็บไซต์ go.com นะครับ เขาก็ บอกนะครับว่า ทีมงานสตาฟโค้ชของลิเวอร์พูลเนี่ยชื่นชอบเจ้าหนูฮาวิเอเลียตมากๆเลยในการที่ pre-season หนนี้เนี่ยแล้วมันมีบางมุมเหมือนกันที่ฮาวิเอเลียตนะครับแสดงให้เห็นนะครับว่าเขาพร้อมสำหรับในซีซั่นใหม่ นะครับ เขาบอกว่าทีมงานสตาฟโค้ชสังเกตตั้งแต่วันแรกเลยที่ฮาวิเอเลียตมารายงานตัวฝึกซ้อม pre-season หนึ่งเลยระเบียบวินัยเขาดีมากเอเลียตมาซ้อมแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะมารายงานตัวเป็นคนแรกๆอ่ะ นะแล้ว ตั้งแต่พอเข้าสู่ช่วง pre-season มาเจ้าหนูนี่มันเป็นคนที่เหมือนเป็นฝ่ายเป็นนักเรียนรู้อ่ะ ชอบเรียนรู้ถามคนนู้นคนนี้อะไรแบบเนี้ยเป็นคนที่แล้วสภาพร่างกายมาก็ดีด้วยมาแบบฟิตปังมาแบบเฉียบคมรักษาร่างกายมาดีมากๆซึ่งถ้าเทียบกับปีก่อนปีนี้กับปีก่อนในช่วงที่นักเตะเดินทางมา pre-season เนี่ย ปีนี้ดีกว่าปีก่อนมากๆสิ่งที่ลิเวอร์พูลตั้งคำถามมีแค่ว่าเมื่อไหร่เท่านั้น คือไม่มีท่าแน่นอน นะคือเหมือนอารมณ์ประมาณว่าลิเวอร์พูลค่อนข้างมั่นใจว่าไอ้เจ้าหนูเนี่ยจะได้ขึ้นชุดใหญ่ไม่วันใดก็วันหนึ่งแน่นอนทีมงานหวังกับตัวนักเตะไว้สูง คือ ในบรรดาดาวรุ่งสโมสรเรา ตอนนี้มันมีแค่2คนใช่ไหมที่สามารถขึ้นมาสู่ชุดใหญ่ได้ก็คือเทรนต์กับเคอร์ติสโจนซึ่งทีมงานเราเหมือนกับค่อนข้างมีความคาดหวังว่าเอเลียต จะขึ้นมาได้อีกคนหนึ่ง นะ เอเลียตเนี่ยในนัดที่เจอกับสตุตการ์ดเนี่ยเอเลียตได้รับบทบาทเล่นเป็น playmaker กึ่งกึ่งเบอร์8ก็คือเป็นมิดฟิลด์กึ่งกึ่งเบอร์10กึ่งกึ่งเบอร์8ผสมกันอ่ะ เห็นไหมในเกมที่เจอกับสตุตการ์ดเนี่ย เขาสารพัดประโยชน์มากไม่ใช่ว่าเล่นได้แค่ปีกเท่านั้น คล็อปเหมือนกับลองปรับมาเล่นบทบาทนี้ดูว่าก็เล่นได้นะ คล็อปพูดเองเลยว่าดาวรุ่งที่มาซ้อมใน pre-season หนนี้เนี่ย หลายๆคน หลายๆคนเลยนะยังอยู่ระดับที่ต่างจากฮาวิเอเลียตถ้าเทียบกับดาวรุ่งในการเอเลียต จ่อคอหอยที่จะขึ้นชุดใหญ่มากที่สุดเลย นะครับ นั่นแปลว่าคล็อปเองก็ให้คุณค่ากับนักเตะรายนี้มากๆนะครับลิเวอร์พูลมีแผนที่จะดึง มีแผนที่จะซื้อผู้เล่นเข้ามาใหม่ในช่วงสัปดาห์ท้ายๆของตลาดที่จะปิดในเดือนสิงหาคมก็สัปดาห์ท้ายๆนะ ของเดือนสิงหาคมนะจะซื้อเข้ามาเพิ่มแต่ตรงนี้เนี่ย สโมสรก็ต้องมาตัดสินใจกันอีกครั้งหนึ่งว่าจะดันเอเลียตขึ้นมาไหมนะครับเพราะเอเลียตก็มีด่านที่เขาต้องทดสอบเพียบเหมือนกัน มันไม่ง่ายนะแต่ว่าส่วนหนึ่งเนี่ยการที่เขาสามารถเล่นกองกลางได้ด้วยเขาสามารถทดแทนได้หลายบทบาทไงคือแนวรุกคุณก็ต้องไปแย่งตำแหน่งกับพวกซาร่าโชต้ามาเน่ ตัวริมเส้นใช่ไหม ตรงมิดฟิลด์คุณก็ต้องแย่งกับหลายตำแหน่งหน่อย นะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องตามกันต่ออีกนิดนึงนะครับแต่เบื้องต้นทีมงานมี feedback ที่ดีต่อฮาวิเอเลียตนะครับ มาดูกันที่จอร์แดนเฮนเดอร์สันกันบ้างนะครับ วันนี้มาดูความเห็นของนักข่าวสายกลางคนหนึ่งที่ก็มีชื่อเสียงโด่งดังพอสมควรคนหนึ่งเหมือนกันนั่นก็คือดีนโจนส์ครับ ดีนโจนส์เนี่ยเขาก็ บอกนะครับว่า เฮนเดอร์สันเนี่ยนะ แม้ว่าจะมีข่าวเรื่องสัญญาไม่คืบหน้าอันนั้นก็เรื่องหนึ่งเป็นเรื่องที่สัญญาอาจจะตกลงกันไม่ได้อะไรก็ตามแต่สำหรับในมุมของลิเวอร์พูลเนี่ย ลิเวอร์พูลจะไม่ขายจอร์แดนเฮนเดอร์สันแน่นอน ดีนโจนไม่ใช่นิวโจนนะดีนโจนคือนักข่าวสายกลางนะครับของยูโรสปอร์ตนะดีนโจน คนนี้เขาชื่อดีนโจนดีนโจนบอกว่า ลิเวอร์พูลไม่มีทางที่จะปล่อยจอร์แดนเฮนเดอร์สันออกไปในซัมเมอร์เดียวกับที่คุณเพิ่งเสียไวนาดุมอ่ะ ไม่มีทางที่จะมาเสียผู้เล่นคนสำคัญ2คนยังไงก็จะเก็บเอาไว้แล้วแน่นอนเข้าใจในเรื่องของสัญญาหรืออะไรแบบเนี้ย ลิเวอร์พูลหรือว่าตัวของเฮนโดเนี่ยเฮนโดควรจะได้รับ ความเคารพหรือได้รับสัญญาที่มันดีกว่านี้นั่นคือสิ่งหนึ่งที่เราก็พูดกันแต่ในอีกส่วนหนึ่งในฝั่งของลิเวอร์พูลไม่มีความลังเลพร้อมเหมือนกัน ในอดีตที่ผ่านมาพิสูจน์มาให้เห็นหลายครั้งแล้วว่าพร้อมปล่อยนักเตะหมดสัญญาถ้าพวกเขาคิดว่านักเตะไม่ยอมต่อสัญญาเองแล้วก็ คิดว่า ก็ เราได้แบบ ใช้นักเตะจนแบบว่าถึงขีดสุดแล้วถึงขีดสุดความสามารถว่าเท่านี้มันก็ไม่ได้ดีไปกว่านี้แล้วก็พร้อมปล่อยให้หมดสัญญาได้ดังนั้นลิเวอร์พูลสามารถที่จะใช้เฮนโดไปต่อไปอีก2ปีแล้วก็ปล่อยให้หมดสัญญาในอายุตอนอายุ33ปีได้นะครับถ้าเฮนโดไม่ยอมต่อสัญญาตามที่ลิเวอร์พูลยื่นจริงๆอันนี้ก็ให้เห็นภาพตรงกันประมาณนี้นะครับ ทีนี้พูดถึงเฮนโดแล้วเนี่ยผมขอชี้แจงเรื่องเกี่ยวกับโฮมโกรนอีกนิดนึงนะครับเพราะว่า ก่อนหน้านี้ข้อมูลเกี่ยวกับโฮมโกรนที่ผมชี้แจงไปทั้งหมดเนี่ยในช่วง 3-4 วันที่ผ่านมาเนี่ย มันเป็นข้อมูลที่ มีความคลาดเคลื่อน เล็กน้อยในบางจุดแต่ไอ้ที่ว่าคลาดเคลื่อนเล็กน้อยเนี่ยมันก็ทำให้ความหมายเปลี่ยนได้เลยเหมือนกัน คือก่อนอื่นเลยผมต้องขอขอบคุณหลายๆคนที่ท้วงเข้ามาว่าผมอาจจะให้ข้อมูลที่คลาดเคลื่อนตรงนี้แล้วก็ขออภัยทุกๆคนด้วยที่ข้อมูลมันคลาดเคลื่อนไปนะครับคือก่อนหน้านี้ผมมักจะพูดว่ามันต้องขั้นต่ำโฮมโกรนเนี่ยมันต้องขั้นต่ำ8คนเท่านั้น ห้ามเป็นอื่นใดถ้า ต่ำกว่า8คนส่งชื่อไม่ได้แบบว่าลงเล่นไม่ได้เลยมันไม่ใช่แบบนั้นมันต่ำกว่า8ได้ แต่ถ้าคุณส่งโฮมโกรนเนี่ยต่ำกว่า8คุณก็จะไม่สามารถส่งโควต้าครบได้ครบทั้ง25คนเพราะว่าอะไรเพราะว่ายืนพื้นเลยนักเตะต่างชาติเนี่ย คุณจะส่งได้ไม่เกิน17สมมุติว่าคุณส่งต่างชาติเต็มพิกัดเลย17แล้วคุณส่งโฮมโกรนแค่5ก็เท่ากับว่าคุณก็ส่งรายชื่อในปีนั้นได้แค่22คนเสียโควต้าไป3เท่ากับว่าถ้าคุณอยากจะส่งโควต้าให้มันครบมากที่สุดคืออย่างต่ำ คุณต้องส่ง8คนบวกกับ ต่างชาติอีก17มันถึงจะได้ครบโควต้า เป็น25แต่คุณจะส่งเกินก็ได้นะสมมุติ คุณส่งไป10คน โฮมโกรน10คนคุณก็มา ลดตรงต่างชาติให้เหลือ15มันก็จะได้25เหมือนกัน แต่ถ้าคุณส่งต่ำกว่า8เมื่อไหร่เนี่ยคุณจะไม่มีทางได้25ยังไงก็ตามคุณจะน้อยกว่า25เคสตัวอย่างก็คือแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อปีที่แล้ว ซิตี้เนี่ยส่งต่างชาติ17แล้วก็ส่งโฮมโกรน5รวมแล้วซิตี้เนี่ยส่งไป22คน นะครับมันก็จะประมาณนั้นครับ อันนี้ก็จะได้เข้าใจตรงกันนะครับขออภัยเพื่อนๆอีกทีนึงด้วยสำหรับก่อนหน้านี้ที่ข้อมูลอาจจะคลาดเคลื่อน ไปนะฮะ มาดูกันที่ดอนเยนมาเลนนะครับฟาบริซิโอโรมาโนออกมาอัปเดตนะครับว่าตอนนี้ดอร์ทมุนด์กับ PSV นะครับ เจรจาในดีลของดอนเยนมาเลนเนี่ยไปในถึงในขั้นท้ายๆแล้วนะครับเหลือในรายละเอียดเล็กน้อยเกี่ยวกับการพูดคุยกันอีกเล็กน้อยเท่านั้นสำหรับ2สโมสรนี้นะครับซึ่งเงื่อนไขส่วนตัวบรรลุข้อตกลงกันเรียบร้อยแล้วนะครับถึงปี 2026 นะก็ตกลงสัญญากับดอร์ทมุนด์เรียบร้อยแล้วนะสำหรับดอนเยนมาเลนนะครับ5 ปีเหลือนั่นแหละอีกนิดนึงแล้วถ้าปิดดีลได้เชื่อว่าในอีกไม่กี่วันข้างหน้าน่าจะมีการตรวจร่างกาย กันนะครับ ก็ดีลนี้ก็อย่างที่บอกไปครับว่าลิเวอร์พูลก็เลิกคุยไปแล้วครับเหมือนคุยไปในเบื้องต้นแล้วอาจจะไม่ได้พอใจอะไรบางอย่างอย่างที่ผมเคยพูดไปหลายทีแล้วนะครับมาดูกันที่ฮโลเช็คกันบ้างนะครับ ยังคงเป็นสื่อเจ้าเดิมเจ้าเดียวที่ยังคงเล่นดีลของฮโลเช็คจริงๆมันจะมีนักข่าว อีกคนหนึ่ง นะนิโคโลชีล่านะครับแต่ว่าถ้าพูดถึงที่เป็นสื่อเนี่ยก็ต้องเป็นฟุตบอลอินไซเดอร์247เนี่ยที่เขารายงานเพิ่มเติมครับว่าลิเวอร์พูลกำลังนะครับพิจารณาในขั้นสุดท้ายว่า จะยื่นข้อเสนอเข้าไปซื้อ อดัมฮาโลเชกนะครับ กองหน้าตัวเก่งของทางสปาร์ตาปาร์คและก็ทีมชาติเช็กนะครับมาร่วมทีมเป็นดาวรุ่ง wonderkid วัย 18 ปีนะครับที่ขึ้นชุดใหญ่ทั้งทีมชาติชุดใหญ่แล้วก็ชุดใหญ่ของสปาร์ตาปาร์คมาแล้วนะครับ โดย เขาบอกว่าเขาอ้างแหล่งข่าววงในของเขานะฮะ วงในของลิเวอร์พูลของเขาเนี่ย คือเขาบอกว่าเฝ้าติดตามดูฮาโลเชกมานานแล้ว ซึ่งเขาก็รายงานข่าวนี้มานานแล้วนะฟุตบอลอินไซเดอร์ แล้วตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนของ weigh up a bit อะแบบพิจารณาไตร่ตรองว่าจะยื่นข้อเสนอเข้าไปไหมเพราะค่าตัวไม่แพงด้วยคนนี้ค่าตัวไม่น่าเกิน20ล้านแล้วก็ เป็นหนึ่งใน shortlist จำที่ผมพูดเมื่อวานนี้ได้ไหมว่าในหน้ากระดาษของทีมงานซื้อขายเราอะมีร่างรายชื่อไว้แล้วว่าตัวรุกเนี่ยเล็งใครไว้บ้าง แน่นอนมันอาจจะมีชื่อของดอนเยนมาเลนแต่ซึ่งเขาอาจจะมองแล้วว่ามาเลนอาจจะยังไม่เหมาะที่จะซื้อแต่มันอยู่ใน list นั้นนะ อาจจะมีชื่อของ อย่างที่เจมส์เพียสบอกไงเมื่อวานก็คือ ในรายของ โบเว่นใช่ไหมฮะแล้วก็ซึ่งฟุตบอลอินไซเดอร์ก็บอกว่าใน list รายชื่อนั้นน่ะมีฮาโลเชกด้วย ทีมงานเฝ้าดูพัฒนาการนักเตะอยู่ตลอดแล้วก็ชอบ ไอ้กองหน้าคนนี้มากๆนะครับแล้วล่าสุดเนี่ยก็เหมือนไปติดตามดูฟอร์มด้วยนักเตะเนี่ยลงเล่น90นาทีนะครับในเกมที่สปาร์ตาปาร์คนะครับลงเล่นเกม รอบคัดเลือกนะครับ รอบคัดเลือกรอบเพย์ออฟนะของพวกศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกโดยสปาร์ตาปาร์คเนี่ยนัดแรกบุกมาเยือน ลาปิดเวียนนาก็คือที่ออสเตรีย ทีมจากออสเตรียแล้วปรากฏว่าแพ้ไป1-2นะครับทีมของฮาโรเชกแพ้ไป1-2แต่ยังไม่ตกรอบนะต้องไปเล่นที่บ้านของตัวเองอีกทีหนึ่ง นั่นแหละครับ แล้วเขาก็บอกว่ามีอีกหลายทีมสนใจแต่ว่าลิเวอร์พูลอ่ะในมุมของลิเวอร์พูลตอนนี้คือ กำลังพิจารณาในขั้นสุดท้ายอยู่ซึ่งมันถามว่าอัปเดตจากเดือนที่แล้วไหมเดือนที่แล้วเนี่ยสื่อเจ้าเดิมเนี่ยบอกว่า ลิเวอร์พูลแบบว่า ยกระดับความสนใจ นะ แบบเหมือนอารมณ์ประมาณว่ายกระดับความสนใจเข้มข้นเลยสำหรับฮาโลเชกแต่มารอบนี้เนี่ยก็คือ มันเหมือนมากกว่าเดิมนิดนึงก็คือกำลังพิจารณาที่จะซื้อ ทีนี้ก่อนที่จะจบข่าวนี้ผมขอสรุปอย่างนี้แล้วกันว่า ผมรู้สึกว่า ไอ้เจ้าหนูคนนี้อาจจะอยู่ใน list รายชื่อของลิเวอร์พูลจริงๆก็ได้ แต่เพียงแต่ว่า มันจะถึงขั้นที่ว่าซื้อไหมผมยังไม่ชัวร์แล้วก็ ฟุตบอลอินไซเดอร์เนี่ยก็ต้องย้ำเพื่อนๆว่ายังเป็น tier ที่ยังเชื่อแบบหมดหัวใจไม่ได้ยังต้องกรองอยู่เหมือนกันนะครับดังนั้นก็ เสพข่าวข้อมูลแล้วก็พิจารณากันด้วยนะฮะใช้วิจารณญาณกันนะครับ มาดูกันที่ ซิลินสกี้นะฮะ วันนี้มีข่าวลิเวอร์พูลเชื่อมโยงกับซิลินสกี้อีกแล้วนะครับแต่ว่ารอบนี้มาจากนักข่าวของสื่อที่เขาบอกว่าเป็น tier ระดับสูงสำหรับอิตาลีนั่นก็คือคอเรเล่เดล เมโซกิ โอโนอะไรสักอย่างเนี่ยแต่เขาบอกว่าสื่อนี้จะน่าเชื่อถือกว่าคอเรเล่เดโลสปอร์ตมากๆคนละเรื่องเลยครับนะ เขาบอกว่า ลิเวอร์พูลแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้มีการติดต่อ ไปยังผู้ดูแลนะครับหรือว่าเอเย่นต์ส่วนตัวของทาง ปีโอเตอร์ซิลินสกี้แล้วนะครับ เหมือนสอบถามเข้าไปเบื้องต้นว่าอ่ะถ้าเราอยากได้นักเตะเนี่ย มันจะมีค่าตัวเท่าไหร่พร้อมย้ายไหมนั่นคือการที่สอบถามแค่เบื้องต้น ไม่ได้เป็นการยื่นซื้อนะ อ่ะ ดังนั้นอาจจะพอเชื่อถือได้ว่าลิเวอร์พูลอาจจะลองสอบถามยับๆไปแล้วครับคือลิเวอร์พูลก็จำเป็นต้องสอบถามเป้าหมายไว้ก่อนว่าใครพร้อมย้ายบ้างใครค่าตัวเท่าไหร่เพื่อจะได้นำมาพิจารณาตอนที่จะยื่นซื้อได้ถูกไหมฮะ อ่ะมาดูกันที่ นี่ครับ แฟรงค์เคซิเย่ นะหรือว่าฟรองค์เกซิเย่ก็ตามนะครับแล้วแต่จะเรียก สื่ออย่างกาเซต้าเดโรสปอร์ตเนี่ยบอกว่าลิเวอร์พูลกำลังพิจารณายื่นข้อเสนอซื้อ คนนี้แหละครับเข้ามาแทนวายนาดุมแต่ว่าก็ต้องบอกว่าถ้าเปรียบเทียบสื่อกันแล้วกาเซต้าเดโรสปอร์ตเนี่ยหลายๆครั้ง รายงานน่าจะเป็นข่าวแบบสาย gossip นะยังไม่ชัวร์ว่าลิเวอร์พูลสนใจเคซิเย่จริงไหมมันยังมีความเป็นไปได้ว่าอันนี้เป็นข่าวลือนะครับผมค่อนข้างให้ไปในทิศทางหนักไปข่าวลือนะก็ต้องชี้แจงให้ทราบกัน อันนี้ไม่น่าลือครับเพราะทั้ง Daily Mail ซึ่งรายงานต้นทางก่อนแล้วก็ Echo ก็ confirm ใกล้เคียงกันนะครับว่าลิเวอร์พูลตอนนี้เป็นทีมเต็งที่จะคว้าเจ้าหนูดาวรุ่งเด็กเทพของนิวคาสเซิลคนนี้นะครับที่ชื่อว่าบ๊อบบี้คลาร์กบ๊อบบี้คลาร์กเป็นเจ้าหนูวัย16 ปีนะครับของสโมสรนิวคาสเซิลยูไนเต็ด แล้วก็ เป็นลูกชายนะเป็นลูกชายของอดีตนักเตะ ของนิวคาสเซิลแล้วก็ซันเดอร์แลนด์นะครับ ลีคลาร์ก ผมก็ไม่รู้จักหรอกแต่เอาเป็นว่าเป็นลูกของอดีตนักเตะด้วยซึ่งเขาบอกว่ามีหลายทีมที่สนใจจริงๆอ่ะมีลิเวอร์พูลมีสเปอร์มีเชลซีมีแมนยูไนเต็ดมีแมนซิตี้มีบาเยิร์นมิวนิก แต่สุดท้ายเหมือนจะเป็นลิเวอร์พูลที่เป็นทีมเต็งที่จะคว้าแล้วก็ในส่วนของลิเวอร์พูลเอ็กโคเนี่ยนะครับเขาบอกว่า ลิเวอร์พูลใกล้ที่จะบรรลุข้อตกลงกับนักเตะแล้วดังนั้นไม่น่ามีปัญหาอะไรแล้วก็นักเตะเนี่ยเจ้าหนู16ปีคนนี้ ถ้ามาลิเวอร์พูลก็จะถูกดันขึ้นสู่ชุด U18 ก็เล่นข้ามรุ่นนั่นแหละมาเล่น U18 นะครับ กับทีมของวิลกินสันนะครับกุนซือ U18 ของเรา ดังนั้นไม่น่าพลาดครับแล้วก็เจ้าหนูนี่เนี่ยจริงๆก็ถือว่าชอบเล่นข้ามรุ่นมาตลอดอยู่แล้วตอนที่ขึ้นมาเล่น U18 ของนิวคาสเซิลเนี่ย เมื่อปี 2019 นะ ตอนนั้นอายุ 14 ปีแต่ขึ้นมาเล่น U18 แล้วนะครับดังนั้นเจ้าหนูนี่น่าสนใจเลยทีเดียวนะฮะก็ติดตามกันดูเดี๋ยวถ้ามี บรรลุข้อตกลงกันจริงๆเมื่อไหร่ย้ายซบเมื่อไหร่เดี๋ยวจะรายงานให้ทราบกันอีกทีหนึ่งนะครับ ขอบคุณสปอนเซอร์อีกสักรอบหนึ่งก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงสีสันหงแดงนะครับบอกต่อคาเฟ่นะครับใครที่สนใจนะครับทำธุรกิจชานมไข่มุกนะครับก็ ติดต่อไปได้ที่แฟนเพจของบอกต่อคาเฟ่นะครับไปสอบถามรายละเอียดได้เลย บอกเลยนะครับว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเนี่ย 39,000 บาทไปจนถึง 89,000 บาทเนี่ยได้ครบครับทั้งการสอนสูตรทั้งซุ้มในการขายนะครับ ราคาคืนทุนไม่นานประสบการณ์มากกว่า7ปีนะครับอ่ะเบอร์โทรแฟนเพจ Facebook ลองทักกันเข้าไปได้เลย มาดูนี่ครับสีสันอย่างแรกที่จะนำมาเสนอเนี่ยก็คือเป๊ปไรเดอร์ฮะก็อย่างที่เรารายงานกันมาตลอดเป็นไดอารี่รายวัน วันที่ 11เนี่ยเขาพูดอะไรบ้างสำหรับเป๊ปไรเดอร์เอาคร่าวๆแล้วกันนะ หนึ่งเลยเขาบอกว่าในช่วงวันพุธ session ของวันพุธเนี่ยมีการซ้อม การยิงวอลเล่กัน เท้าซ้ายของกอตาซิมิกาเนี่ยมียิงลูกหนึ่งที่น่าจะสวยที่สุดประจำวันได้เลย แล้วก็มาเน่ก็มียิงซ้ายลูกหนึ่งที่ยิงจากมุมที่ไม่น่าเข้าได้ด้วย ในขณะที่การซ้อมการจบสกอร์เนี่ยเทนอาโนซ้อมจบสกอร์ได้อย่างเฉียบคมจริงๆผมเนี่ย คุยกับเขาตั้งแต่วันอังคารแล้วว่าเทรนต์ ตอนเองอยู่ U18 เนี่ยเองยิงไกลเข้าบ่อยนะก็เลยทำให้เทรนต์เนี่ยมาลองซ้อมยิงไกลดูแล้วโอ้โหซ้อมได้ดีมากๆนะ แล้วก็โชต้ากลับมาสู่แคมป์ฝึกซ้อมแล้วแล้วเขาก็กล่าวสวัสดีทักทายผมมาแล้วผม happy มากๆเลยนะกับการที่นักเตะฟิตปั๋งกลับมา นี่ก็คือจอม pressing ของเรากลับมาแล้วสำหรับดิโอโกโชต้า แล้วก็ ในช่วงวันพุธวันพฤหัสเนี่ยก็ได้มีการให้นักเตะไปพักผ่อนที่บริเวณ เขาเรียกว่าทะเลสาบเราจะเห็นภาพนักเตะไปพักผ่อนกันที่ทะเลสาบอะ ทีมโค้ชก็ไปพักผ่อนด้วยเช่นกันก็เหมือนกับได้ไปผ่อนคลายกันช่วงเวลาสั้นๆด้วยเหมือนกันไม่ใช่ว่าซ้อมอย่างเดียวได้ไปดื่มด่ำกับธรรมชาติด้วยนะครับเมื่อสักครู่นี้เขาพูดถึงเรื่องการยิงประตูใช่ไหมมาดูลูกนี้ฮะ ดูเทนยิงลูกนี้ยังโหดเลยฮะนี่ครับผ่านบอลเข้ามาตรงกรอบปุ๊บ เทนจับบอลหนึ่งจังหวะแล้วก็ซัดตรงมุมนี้ฮะมุมขวาแล้วก็ยิง โอ้โหบอลเฉียบคมมากฮะนี่ นั่นแหละครับอย่างที่เป๊ปไรเดอร์บอกว่าเทนนี่ซ้อมยิงไกลอยู่นะ แล้วก็ ในเรื่องของจอร์จินโญ่ วานาดุมยิ้มที่เราคุ้นเคย ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งแต่เป็นการไปชูเสื้อกับเปแอสเชนะนี่โอ้โห แต่เป็นยิ้มที่เราคุ้นเคยจริงนะก็เซ็นสัญญากัน3ปีครับก็ขอให้โชคดีครับประสบความสำเร็จกับเปแอสเชด้วยนะครับสำหรับไวนาดุมนะครับ ส่วนยาย่าตูเล่หลายๆคนอาจจะเริ่มเห็นแล้วเฮ้ย มายังไงเนี่ยยาย่าตูเล่มายังไงนะครับก็เว็บไซต์เป็นทางการของลิเวอร์พูลก็เปิดเผยนะครับว่า ยาย่าตูเล่ได้มา ร่วมชมการฝึกซ้อมใน session การซ้อมของลิเวอร์พูลเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา ถามว่ามาได้ยังไงคำตอบก็คือซาดิโอมาเน่อธิบายให้ฟังครับมาเน่บอกว่าผมเนี่ย ได้พูดคุยกับคือเป็นเพื่อนกันอะแล้วก็มีช่องทางการติดต่อกันแหละพูดคุยกับยาย่าว่ายาย่า มาไหม มาแคมป์ฝึกซ้อมลิเวอร์พูลหน่อยไหม ยาย่าบอกเอาดิแต่เองต้องไปขอบอสของเองให้หน่อยอ่ะเองต้องไปขอเจนคอปให้หน่อยซึ่งก็บอกโอ้ไม่มีปัญหาเดี๋ยวขอให้ในที่สุดก็ขอแล้วก็ให้ยาย่าได้เข้ามาร่วมชมแคมป์ฝึกซ้อมของลิเวอร์พูลถามว่าปัจจุบันยาย่าทำอะไร ยาย่าเป็นโค้ช ยาย่าตูเร่เนี่ยเป็นโค้ชของ อามาด กอสนี่นะฮะเป็นทีมในรัสเซีย อ้าวแล้วถามว่าอยู่รัสเซียแล้วมานี่ได้ไงก็ ทีมเนี้ยก็มาตั้งแคมป์เก็บตัวฝึกซ้อมที่ซาเฟเดนเหมือนกัน มาอยู่ที่นี่เหมือนกันนะมาอยู่ที่ในออสเตรียเหมือนกันมันก็อยู่ใกล้ๆกันไงแล้วก็ในไหนอยู่ใกล้ๆกันแล้วก็อ่ะเชิญชวนมาพบปะกันหน่อยก็ อย่างที่เห็นครับแล้วก็มานี่ก็บอกว่านี่เราเป็นเขาบอกว่าเขาสนิทกับยาย่าตูเร่นะแล้วก็นี่ ตัวของยาย่าตูเร่เองก็ได้มีการอัพใน Twitter ส่วนตัวนะครับว่าได้มาที่แคมป์นี้ได้มา ดีใจมากๆที่ได้มาเจอโค้ชเจอร์เก้นคล็อปดีใจมากๆที่ได้มาเจอเหล่าบรรดาเนี่ยฮะนักเตะของลิเวอร์พูลถ่ายรูปกับฟันไดอะไรแบบนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะแคปตรงนี้ให้ดูนะ นี่ เห็นไหมฮะ แล้วก็นี่ถ่ายรูปกับนักเตะหลายๆคนนะครับแต่จุดหนึ่งเลยที่มัน เขาเรียกว่าเป็นไฮไลท์เลยนะเพื่อนๆดูไปที่ นี่ฮะ สังเกตที่กางเกงครับของยาย่าตูเร่กางเกงใส่เป็น รูปตาสโมสรหงส์ด้วย ถึงขั้นที่ว่า แฟนบอลแมนซิตี้เนี่ยเข้ามาเม้นว่ายาย่า เพราะเขาเป็นตำนานแมนซิตี้ไงยาย่าไปถอดกางเกงออกเดี๋ยวนี้ <laughs> แม่นะครับไม่รู้ว่ายาย่านี่เขาแอบเป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลหรือเปล่านะใส่กางเกงลิเวอร์พูลมาด้วยนะ <laughs> นี่คือสีสันที่ทิ้งท้ายสำหรับวันนี้ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับง่ายๆแค่กดไลค์นะแล้วก็ใครยังไม่ได้กด Subscribe กด Subscribe ในช่องของผมให้ด้วยกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารหรือคอนเทนต์ดีๆในอนาคตนะครับวันนี้หมดเวลาขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนขอบคุณทุกคนวันนี้สวัสดีครับ